สวัสดีทุกท่านนะครับมหาเศรษฐีวันนี้เราจัดโอเพนพิเศษที่จังหวัดขอนแก่นยอดเยี่ยมไหมครับ วันนี้ท่านใดที่มาดูโอกาสเป็นครั้งแรกไหมครับขออนุญาตยกมือไหมฮะยกมือหน่อยมีครับมีไหมโอ้ เพื่อเป็นเกียรติครับเรียนเชิญท่านพี่ลุกขึ้นยืนแล้วให้พวกเราปรบมือหน่อยครับปรบมือพี่นะครับเลย ว้าวยอดเยี่ยมสองท่านนะครับสองท่านนะครับ วันนี้ยอดเยี่ยมครับบรรยากาศนะครับวันนี้แล้วก็ปรบมือให้กับทุกท่านที่มาร่วมบรรยากาศร่วมกันครับปรบมือดังเลยนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผม sahachard yodrak นะครับปัจจุบันยังทำงานประจำนะครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนที่จังหวัดระยองนะครับเรารับโอกาสนี้นะครับตั้งแต่ปี 56 นะครับแล้วก็มีผู้ที่แนะนำเข้ามาดูโอกาสดีๆนะครับแล้วเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมมากๆที่เราทำมาแล้วมีความสุขมากๆนะครับปรบมือให้ท่านโค้ชสุภาพท่านโค้ชพัชรีแก้วเสถียรนะครับคุณพ่อคุณแม่ทางธุรกิจนะฮะและวันนี้ครับก็เรามีความโชคดีมากๆวันนี้นะครับ เป็นคุณปู่ในด้านทางธุรกิจท่านเป็นซูเปอร์โค้ชที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเดินมาจากจังหวัดนครราชสีมาเพื่อทีมพวกเราโดยเฉพาะปรบมือท่านครับท่านโค้ชศรีชนมูดี นะครับ และวันนี้ครับ ความร่ำรวยนะครับวันนี้เราอยากจะมาแบ่งปันนะครับซึ่งวันนี้ผมมองว่าแผนธุรกิจของ BUG&BRP สุดยอดที่สุดแล้วนะครับวันนี้จะเป็นท่านใหม่หรือท่านเก่านะครับเรามาเรียนรู้วิธีการทำเงินด้วยกันดีไหมครับ ปรบมือดังๆให้กับตัวเองเลยนะครับและนี่คือแผนการตลาดของบริษัท BUG&BRP นะครับ นี่คือโอกาสนะครับวันนี้เป็นวันอังคารเวลาประมาณบ่ายโมงนิดๆหลายท่านก็อาจจะยังทำงานอยู่นะครับแต่วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เรามารวมตัวกันเพื่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อครอบครัวดีไหมครับ และโอกาสสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือโอกาสเหนือสามัญคือเรื่องสุขภาพวันนี้คนไทยหลายๆท่านหรือบุคคลใกล้ตัวเราเนี่ยสุขภาพไม่ดีเยอะไหมครับ เยอะมากเพราะอะไรครับมีในเรื่องของ PM 2.5 อะไรหลายๆอย่างถ้าเป็นอุตสาหกรรมนิคมมาบตาพุดที่จังหวัดระยองผมนะครับ สิ่งแวดล้อมไม่ค่อยดีเลยนะครับทำให้ร่างกายของเราไม่ค่อยดีแต่วันนี้เหมือนที่ท่านโค้ชศรีชนบอกครับถ้าเราป้องกันโดยการดูแลสุขภาพเราก่อนที่จะไปเสียเงินค่าโรงพยาบาลเยอะๆแบบนี้ดีไหมครับซึ่งสารอาหารของเราดีมากๆและวันนี้ครับเรื่องเวลาหลายๆท่านบอกว่าวันนี้อาจจะเสียเวลาพักผ่อนเสียเวลาเดินทางมาต่างจังหวัด เพราะอะไรครับเราเอาเวลามาแลกเวลาเพื่อเราจะได้มีความสุขได้ใช้เงินกับครอบครัวแบบนี้ดีไหมครับ ผมเดินทางมาจากจังหวัดระยองเพื่อจะเอามาแลกเวลาเพราะอะไรครับผมเป็นคนหนึ่งที่ไปทำงานต่างจังหวัดที่จังหวัดระยองเป็นเวลา 20 กว่าปี ซึ่งมันถูกกดดันในเรื่องของเป็นการเป็นลูกจ้างแล้วก็อยู่ไกลบ้านไกลเมืองตัวเองซึ่งผมมาทำธุรกิจนี้เพื่อผมต้องการได้เกษียณตัวเองและมีเงินนะครับจากบริษัท BUG&BRP ไปดูแลครอบครัวที่จังหวัดสุรินทร์ครับปรบมือให้ผมหน่อยเลยนะครับนี่คือเรื่องที่เราต้องการก็คือเรื่องของสุขภาพเวลาและเงินถ้า BUG&BRP ให้3สิ่งนี้พร้อมกัน ทุกท่านว่าดีไหมครับ มันจะได้คำว่าอิสรภาพทันที หลายๆท่านมีอิสรภาพในเรื่องของสุขภาพที่ดีเพราะมาทำธุรกิจ BUG ได้เวลาเพิ่มเติม ได้เงินเพิ่มเติม หลายๆท่านได้สิ่ง3สิ่งนี้และได้อิสรภาพในหลายท่านปรบมือให้กับผู้นำผู้บริหารด้านหลังดังๆเลยครับนี่คือบุคคลที่ได้มาแล้วนะครับ และนี่เรื่องของการที่ในกลุ่มของสินค้าที่วันนี้เราได้ดู VTR ที่ท่าน CEO ได้ทำมาให้พวกเราและนี่คือกลุ่มสินค้าที่ไว้ทำการตลาด สินค้า เรานำไปอะไรครับไปขายได้ ซึ่งไม่จำกัดนะครับว่าจะต้องขายได้เดือนเท่าไหร่เราขายได้เยอะยิ่งดีมีเงินมาต่อยอดธุรกิจในครอบครัวเรายิ่งดีถูกต้องไหมครับ เพราะนี่คือเป็นโลกของคำว่าขาย นะครับ ปึ๊บ ในสิ่งที่2ข้อที่2ถ้าเราชอบการขายแต่การขายมันสามารถเชื่อมต่อมาเป็นอุตสาหกรรมเครือข่ายผู้บริโภคที่ท่าน CEO บอกว่าเรามาทำกับผู้คนผู้คนเยอะไหมครับ เยอะมากในประเทศไทยที่สุขภาพไม่ดีหรือมีความต้องการในเรื่องของรายได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ บริษัทเรามีโครงการ 1-2 ปีสามารถทำรายได้ 50,000 ถึง 100,000 บาท ถ้าเป็นของทุกท่าน 100,000 บาทต่อเดือนดีไหมครับ สุดยอดมากๆครับปรบมือดังๆเลยนะครับและนี่คือโอกาสเหนือสามัญนะครับ และนี่หลายๆท่านบอกว่าไม่เคยทำไม่เคยเจอธุรกิจแบบนี้ผมขออนุญาตสอบถามท่านใดที่มาทำธุรกิจแบบไม่เคยทำธุรกิจอย่างอื่นมีไหมครับมีไหมโอ้หลายท่านเลยอ่ะปรบมือดังๆเลย ท่านไม่เคยทำไม่เป็นไรแต่บริษัทเรามี4 partner 4หุ้นส่วนที่จะคอยค้ำจุนความสำเร็จให้กับเราทุกๆอย่างที่มาทำนะครับหุ้นส่วนแรกก็คือเรื่องของธุรกิจนะครับของบริษัท BUG นะครับที่นำสินค้ามาตรฐาน NSF มาตรฐานระดับโลกมาให้เราได้ใช้และทำการตลาดนะครับในเรื่องถูกต้องตามกฎหมายบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถเข้าไปเช็คในสคบได้เลยนะครับจะมีชื่อของเราบริษัทเราครับ BUG&BRP นะครับแล้วก็ในเรื่องสายงานธุรการที่นี่คือคลังสินค้าของเราเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลแบบนี้ดีไหมครับเราไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่างแต่เจ้าหน้าที่เราจะแนะนำในการกรอกการสมัครการซื้อสินค้านี่คือความยอดเยี่ยมของธุรกิจเราครับไม่ต้องทำเองทั้งหมดแต่บริษัทเราจัดสรรให้ทุกอย่างเลยและของเรื่องรายได้ที่นี่จ่ายเขาเรียกว่า3วันจ่ายทีถ้าเป็นรายวันนะครับ3วันจ่ายทีลงวันนี้ครับวันอังคารออกวันศุกร์ลงวันศุกร์ออกวันอังคารถ้าเราทำเต็มระบบก็คือรายวัน 8-9 รอบต่อเดือนดีไหมครับ และรายเดือนอีกหนึ่งวันคือวันที่10ของเดือน ถ้าเปรียบงานประจำอย่างตัวผมเงินเดือนเขาจ่ายให้เดือนละ1ครั้งแต่เรามีวันใช้คือ30วัน ต่างจาก BUG เดือนหนึ่งจ่ายกี่รอบครับ 8-9 รอบรวมรายเดือนอีกเป็น10รอบต่อเดือน ถ้าปีหนึ่งเท่าไหร่ครับ120รอบถ้าเป็นงานประจำอย่างผม1เดือน1ครั้ง1ปีเท่าไหร่ครับ12ครั้งผมถามแบบตรงไปตรงมา120กับ12ครั้งเอาไหนครับ เอาปรบมือดังกับคนที่มองเห็นเลยนะครับ และหุ้นส่วนที่2ครับคือ Big Biz Program เป็นโรงเรียนสอนนะครับให้ทุกคนเป็นนักธุรกิจ BUG and BRP แบบมืออาชีพนะครับเหมือน นักธุรกิจอย่างเป็นผอ.เป็นครูเขาก็จะมีโรงเรียนที่ไปสอนรองผอ.สอนเป็นผอ.เขาก็ต้องไปเป็นมืออาชีพในอาชีพของเขา BUG เหมือนกันมีโรงเรียน Big Biz Program ที่สอนให้เราเป็นนักธุรกิจแบบมืออาชีพดีไหมครับอ่ะปรบมือดังเลยนะ นี่คืออะไรครับ ท่านซีบอกว่าถ้าเราอยากสำเร็จอ่านหนังสือดู YouTube บริษัทเรามี YouTube นะครับBUG and BRP อย่าง OPM แบบนี้มาเรียนรู้นะครับ Home Meeting OPM งาน SGO และงานใหญ่ที่เราจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภานี้คือวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับซึ่งเป็นบัตรนี้นะครับท่านใดที่อยากไปดูโอกาสคนเยอะแยะมากมายครับที่โรงแรมราชาวดีออเดอร์บัตรสอบถามกับ upline ที่ชวนท่านมาแบบนี้ท่านจะท่านไหนจะไปบ้างครับวันที่ 24 พฤษภาว้าวทุกคนเอาปรบมือดังเลยนะครับและนี่คือโรงเรียน Big Biz Program นะครับหุ้นส่วนถัดมาคือนะครับหุ้นส่วนที่ 3 คือทีม วันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าท่านใดจะถูกชวนมาด้วยกลยุทธ์อะไรก็ตามแต่คนที่ชวนท่านมาเขาฮักท่านหลายเด้เขาอยากให้ท่านมาเบิ่งโอกาสแบบนี้ดีไหมครับอ้าวปรบมือให้กับคนที่ชวนท่านมาหน่อยนะครับ ให้คำแนะนำคำปรึกษาช่วยเหลือสนับสนุนพาเริ่มต้นพาทำทุกกระบวนการของความสำเร็จของ BUG and BRP นะครับและหุ้นส่วนที่4นะครับ3หุ้นส่วนคือ1 2 3ช่วยไปแล้ว 70% นะครับมันจะมีกระบวนการก็คือถ้าเราเรียน 70% เท่ากับเกรด3ถูกต้องไหมครับแต่กระบวนการจริงๆแล้วผมว่าบริษัทหรือโรงเรียนหรือทีมช่วยเรามากกว่า 80% แบบนี้ดีไหมครับ ปรบมือให้กับบริษัทเราหน่อยนะครับสุดยอดเลยนะครับแล้วก็หุ้นส่วนที่4เป็นหุ้นส่วนที่สำคัญมากๆวันนี้แหละคนที่ชวนท่านมาเขาอยากให้มาเห็นบริษัทอยากให้มาเห็นโรงเรียน Big List อยากมาให้ทีมให้เห็นทีมของเรานะครับซึ่งสามารถที่จะจริงจังเรียนรู้นะครับยอมให้สอนกล้าลงทุนนะครับแล้วก็ยืนการทำธุรกิจกับเราอย่างที่ผมบอกครับ 1-2 ปีถ้าสามารถทำรายได้เดือนละแสนเอาไหมครับเอาปรบมือดังเลยนะครับและนี่คือ4หุ้นส่วนช่วยเราทั้งหมด 100% นะครับและถัดมาวันนี้ครับ การสมัครการจะเป็นนักธุรกิจที่ถูกต้องนะครับของ BUG and BRP ก็คือเริ่มจากการสมัครหุ้นส่วน300 บาทแต่วันนี้เป็นโปรโมชั่นในเดือนเมษาฮาวายท่าน CEO บอกแล้วครับวันนี้ครับสมัครแค่เพียง100 บาทครับปรบมือดังเลยนะ และนี่คือการสมัครหุ้นส่วนสมัครปุ๊บนะครับผลประโยชน์เราจะได้รับอะไรบ้างนะครับโบนัสส่วนตัวทุกๆการซื้อสินค้าของเราจะมีโบนัสส่วนตัวคืนให้เรา 10% แบบนี้ดีไหมครับ ซื้ออะไรเงินขึ้นแบบนี้ดีบอ เอาสุดยอดเลยครับและก็ข้อที่2นะครับโบนัสการขายปลีกบอกแล้วครับถ้าท่านใดที่ชอบขายขายไปเลยเอากำไรขายปลีกเข้ากระเป๋าหรือขายเสร็จปุ๊บเอามาวางซื้อเป็นวางเด้งให้เงินเข้าบัญชีอีกแบบนี้ดีไหมครับนี่คือความยอดเยี่ยมครับข้อที่3ค่า fast start นี่แหละคือสิ่งสำคัญและหลายท่านบอกว่าอุ้ยท่าน CEO ให้แบบ เขาเรียกว่าเป็นค่าที่ถูกใจมากๆวันนี้เราไปแนะนำเพื่อนเรานะครับถ้าเพื่อนเราทำธุรกิจลงโครงสร้างหรือซื้อสินค้าเราจะได้ส่วนแบ่งทางการตลาดทันที 10% แบบนี้ดีไหมครับอ่ะปรบมือดังๆเลยนะครับ ข้อที่4โบนัสการสร้างทีมนะครับตามขนาดสร้างธุรกิจนะครับจ่ายทุกวันอังคารศุกร์วันอังคารศุกร์8 ถึง 9 รอบต่อเดือนนะครับโดยมีทีมอ่อนและทีมแข็งนะครับนี่คือการสร้างธุรกิจและโครงสร้างที่ให้เลือกมีทั้งหมด4โครงสร้างนะครับที่อยู่ในแผนการตลาดของบริษัท BUG&BRP โครงสร้างแรกคือ DL 1000 PV สามารถทำรายได้สูงสุด 30,000 บาทโครงสร้างที่2คือ SD 3,000 PV สามารถทำรายได้สูงสุดนะครับวิสตอง 100,000 บาทโครงสร้างที่3คือ GD นะครับ 5,000 PV สามารถทำรายได้สูงสุด 250,000 บาทและโครงสร้างที่3โครงสร้างที่4ครับ AGC สูงสุดครับ 10,000 PV สามารถทำรายได้สูงสุด 500,000 บาท นะครับและข้อสุดท้ายครับค่าแนะนำ2ชั้นคือเราแนะนำชั้นเพื่อนของเรามาเป็นชั้นลูกของเราและลูกของเราไปแนะนำเพื่อนมาเป็นชั้นหลานของเราจ่ายให้เรา2ชั้น 100% แบบนี้ดีไหมครับมีแต่จ่ายกับจ่ายครับจ่ายรายวันรายเดือนนะครับและข้อถัดมาผมถามอย่างตรงไปตรงมา ถ้าให้ท่านเลือก รายได้ที่จะได้ถ้าเราเงินเข้าในกระเป๋าเราโดยที่ยังไม่ต้องคิดว่ามีเงินจะลงทุนไหม ถ้า4โครงสร้างนี้ทุกท่านอยากจะมีรายได้เท่าไหร่ครับ เอาปรบมือดังๆเลยนะครับยอดเยี่ยมเลยนะครับและนี่คือโบนัสบริหารทีม All Sale ของผู้บริหารที่เป็นผู้บริหาร Executive Board และ Senior Executive Board นะครับถ้าภาษาที่เราเข้าใจคือ Gold Star และ CPS เราจะได้ 3% และ 6% แบบนี้ดีไหมครับ โบนัสทั้งเดือนมาคำนวณเงินให้เราอีกสุดยอดเลยนะครับและมาดูครับ เมื่อเราสมัครหุ้นส่วนเรียบร้อยแล้วนี่คือโบนัสการจ่ายทั้งหมดแล้วมาดูว่าโครงสร้างเริ่มต้นนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับวันนี้ไหนๆถ้าเราอยากจะทำอยากจะปลดหนี้อยากจะมีสุขภาพดีจากการทานอาหารเสริมวันนี้ผมถามตรงไปตรงมาท่านใดที่มีหนี้บ้างครับมีไหมฮะ ป๊าดเจ้าวอไอผมติ <laughs> เพราะอะไรครับผมก็มีหนี้เหมือนกันนะครับวันนี้ถ้าเราจะปลดหนี้เอาใหญ่ๆไปเลยดีไหมครับ อ่ะปรบมือเลยนะครับเอเจนซี่เลยนะครับและนี่โครงสร้างแรกที่เราจะแนะนำ เราจะมี PV เราจะมีเปอร์เซ็นต์คูณเงินให้เราคือครับ 40% นะครับทีมนะครับ AGC เนี่ย 10,000 PV ซื้อสินค้าให้ครบจะเป็นสินค้าตัวไหนก็ได้ รวม PV ให้ได้ 10,000 PV และเราจะมีตัวคูณทีมอ่อน 30% ทีมแข็ง 10% สูงสุดแล้วนะครับในบริษัทเรานะครับจากการเริ่มต้นก็คือเมื่อเราประกอบตัวเองลงโครงสร้างเราได้สินค้ากลับมาโบนัสข้อแรกจะทำงานทันทีคือโบนัสส่วนตัวเราจะได้เงินคืน 1,000 บาทดีไหมครับ แสดงว่านี่คือความยอดเยี่ยมครับ3วันมีเงินโบนัสส่วนตัวคืนแล้วและสามารถสร้างทีมได้2ทีมแค่ A และ B นะครับมาดูว่าถ้าเราลงไปทำงานช่วยชั้นลูกของเราให้เกิด PV ซ้ายและขวาถ้าเป็นทีมอ่อนคือ 200,000 PV ทีมแข็ง 300,000 PV ถ้าเราได้สินค้ามาเราไปขายเราได้โบนัสขายปลีกอีก 10-20% และถ้าเราแนะนำชั้นลูกและพาชั้นลูกทำงานให้เกิด PV แบบนี้ เราจะมีโบนัสค่า Fast Start 10% มาดูครับยอดเยี่ยมมากๆเลย ง่ายๆเลย 200,000 คูณ 10% มีค่าแนะนำเข้าบัญชีเราเท่าไหร่ครับ 20,000 บาทเยอะไหมครับ ถ้าเป็นภาษาบาทเท่าคือค่านายหน้าไหม ท่าน CEO ให้ค่านายหน้าด้วยสุดยอดมากๆและถ้าเป็นทีมแข็ง 300,000 PV 10% ค่า Fast Start คูณ 300,000 เท่าไหร่ครับ 30,000 บาท เรามารวมโบนัสเล่นๆที่เราลงธุรกิจลงโครงสร้าง AJC ได้โบนัสส่วนตัว 1,000 บาทนะครับไปแล้ว นำสินค้าไปกินไปใช้ สามารถไปขายได้ 10-20% และได้ค่าแนะนำจากการสร้างทีม 20,000 และ 30,000 มีรายได้เกือบ 50,000 กว่าบาทแล้วนะครับเนี่ยสุดยอดไหมครับอ่ะปรบมือดังให้กับแผนการตลาดของท่าน CEO เลยนะครับ และการ balance จ่ายง่ายๆเลยบริษัทเราให้ balance จ่ายในทีมที่เป็นทีมอ่อนแต่ทีมอ่อนและทีมแข็งสามารถสลับขั้วกันได้ตลอดเวลานะครับ การ balance คือทีมอ่อน 200,000 จับ 200,000 ความยอดเยี่ยมความ perfect ของโครงสร้างที่เป็นของโครงสร้างของ BUG&BRP 200,000 จับ 200,000 เหลือ 100,000 บาทท่าน CEO ยังคงเหลือและเก็บไว้ให้เราแบบนี้ดีไหมครับไม่ตัดทิ้งดีไหมครับอ่ะปรบมือกับท่าน CEO เลยนะครับ และการ balance จ่ายง่ายๆเลยครับ 200,000 จับ 200,000 คูณด้วย 40% ออกเท่าไหร่ครับ 80,000 บาท รอบเดียวเท่านั้นนะครับนี่รอบเดียวถ้ามาตามแผนการตลาด 8-9 รอบนะครับมาดูครับ 80,000 คูณ 8 เท่าไหร่ครับ 640,000 บาท 8 รอบสุดยอดไหมครับ จะมีธุรกิจอะไรครับที่เราลงทุน โครงสร้างนี้และสามารถทำรายได้แบบนี้ทุกๆเดือนแบบนี้ดีไหมครับอ่ะปรบมือดังๆเลยนะครับ และโครงสร้างนี้สามารถรับค่านะครับโบนัสสูงสุดในการสร้างทีมริสตองครับรายได้สูงสุดครับ 500,000 บาทครับปรบมือดังๆเลยนะครับ และค่า matching 2ชั้น 100% มีแต่จ่ายกับจ่ายคุ้มป่ะครับ ผมถามเสื้อพี่น้ำเงินว่าคุ้มไหม คุ้มไหมครับผมถามพี่เสื้อขาวว่าคุ้มไหมพี่ คุ้มนะเดือนละ 500,000 บาทมีแต่จ่ายกับจ่ายปรบมือดังๆให้กับโครงสร้างของเราเลยนะครับ และไหนๆถ้าเราจะทำแล้ว ลุยไปเลยให้เต็มที่แบบนี้ดีไหมครับเมื่อกี้เป็นโครงสร้างที่มีชื่อเราแค่เพียงชื่อเดียวแต่โครงสร้างนี้ใครที่มีสุขภาพซื้อเอาสารอาหารของเราให้มันคุ้มค่าให้มันจุกๆและได้ยินข่าวดีว่าวันนี้ครับต่อโปร2แถม1อีกวันหนึ่งครับปรบมือได้เลย นะครับและโครงสร้างนี้ถ้าเป็นชื่อเราเมื่อกี้ครับ AJC ตัวคูณแค่ 40% ถ้าเป็นชื่อเราครับ1 2 3คูณเท่าไหร่ครับ 120% เยอะไหมครับคุ้มค่ามากๆและลงวันอังคารวันศุกร์มีโบนัสกลับคืนมาหาเราทันที 7,000 บาทคุ้มไหมครับ ยอดเยี่ยมจริงๆและสามารถสร้างทีมได้4ทีมถ้าเป็นชื่อเราชื่อเดียวสร้างได้แค่2ทีมมาดูความมหัศจรรย์ในการสร้างทีม4ทีมครับ ผมยกตัวอย่างที่โครงสร้างละ 100,000 PV จากการที่เราทำงานทีม1ทีม2ทีม3ทีม4ให้เกิด PV ทีมละ 100,000 PV มาดูว่าความมหัศจรรย์การจ่ายของโครงสร้างที่เป็น3โครงสร้างชื่อของเราเนี่ย AGC จ่ายแบบไหน 100,000 จับ 100,000 คูณด้วย 40% ออกให้เราครับ 40,000 บาทนี่โครงสร้างที่2นะครับโครงสร้างที่3ครับ 100,000 จับ 100,000 คูณ 40 เท่าไหร่ครับ 40,000 บาท และความมหัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นถ้าเป็น3โครงสร้าง คะแนนที่ถูกคิดเงินให้เราโครงสร้างที่2และโครงสร้างที่3ท่าน CEO ยังนำมาให้บวกกันอีก 100,000 บวก 100,000 ส่ง PV ไปไว้ด้านบนนะครับ ขวาเม็ดที่1ฝั่งนี้ก็ส่งไปซ้ายเม็ดที่1 200,000 จับ 200,000 คูณโครงสร้างที่1ที่อยู่เฉยๆแต่ยังมีเงินเข้าให้กับเรา 100,000 จับ1ไป 200,000 จับ 200,000 คูณ 40% นั่นแหละครับ 80,000 บาท ทุกท่านลองรวมดูครับ1รอบ1รอบเท่านั้นนะครับลงวันอังคารปุ๊บออกวันศุกร์เท่าไหร่ครับ 160,000 บาทครับปรบมือดังเลย นี่คือรอบเดียวเท่านั้นนะครับรอบเดียวเท่านั้น แล้วมาดูครับโครงสร้างนี้ถ้าเราลงแบบ3โครงสร้างรอบเดียวถ้ามาตามแผนการตลาดครับ 160,000 คูณ 8เท่าไหร่ครับ 1,280,000 บาทครับปรบมือดังเลยนะครับ และโครงสร้างนี้ครับเมื่อกี้โครงสร้างเดียวสามารถทำได้ 500,000 บาท ถ้า3โครงสร้างเรารับรายได้ก็คือ 500,000 500,000 500,000 ผมถามพี่เสื้อน้ำเงินว่า ขันเฮาเฮ็ดได้เดือนละล้านห้าสุดยอดป่ะพี่ เอ่ยเอาวะ เอาป่ะครับพี่เสื้อขาวเอาไหมพี่เดือนละล้านห้าเอาไหมเอาด้วยกันเลยด้วยกันครับเอาปรบมือดังเลยนะครับเดือนละ 1,500,000 บาทเป็นใครใครไม่อยากได้เป็นผมผมก็ทำและผมก็ลงโครงสร้างนี้ตั้งแต่ปี 2556 ไม่ได้ลงอีกเลย สวัสดีเยี่ยมเลยครับความมหัศจรรย์กว่านั้นโครงสร้างนี้ จะอยู่กับเราถึงปี 2999 ทุกท่านว่ากี่ปีครับ400 กว่าปี แสดงว่าลูกหลานเราสามารถที่มารับมรดกต่อจากเราได้ถูกต้องไหมครับไม่ต้องลงทุนใหม่แต่มาสานต่อจากโครงสร้างที่เราลงไว้ตั้งแต่บัดนี้จนชั่วกาลประวัติศาสตร์เลยอ่ะปรบให้โครงสร้างของเราหน่อยนะครับ และ นี่คือรายได้สูงสุด 1,500,000 บาทค่า matching 2ชั้น 100% แล้วนี้ครับค่า matching วันนี้ถ้าเราแนะนำคนที่เรารักนะครับบริษัทจะให้เป็นชั้นลูกของเราคูณ 50% และชั้นลูกของเรา A นี่แหละไปชวนเพื่อนมาอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นชั้นหลานของเราจ่าย 50% ครบ 100% ค่า matching ถ้าเราลงไปช่วยเหลือแล้ว CEO จ่ายให้เราแบบนี้ถือว่าแมนไหมครับ เราลงไปช่วยแล้วได้ค่าตอบแทนด้วยแบบนี้ดีไหมครับอ่ะปรบมือกับแผนการตลาดของ BUG หน่อยนะครับและการจ่ายง่ายๆเลยเรามีโบนัสทีมแข็งที่มันเกิดจากการสร้างทีมทีมอ่อนและทีมแข็งโบนัสทีมแข็งคนละ 20,000 บาทจากตัวเรานี่แหละมาชั้นลูกชั้นหลานของเราง่ายๆเลยครับ 20,000 คูณ 50% เท่าไหร่ครับ 10,000 บาทและ 20,000 คูณในชั้นหลานครับ 50% เท่ากับ 10,000 บาท เราสร้างคนนี้และช่วยเหลือคนนี้จะมีโบนัสจาก BUG โอนค่า matching ให้เราครับในวันที่ 10 ของเดือนถัดไป 20,000 บาทปรบมือดังๆเลยนะครับ นี่แค่รู้จักแค่คนเดียวและช่วยเหลือคนอีกคนหนึ่งแต่ถ้าตามกฎทวีคูณของการสร้างทีมเฮาบ่หูจักเพียงคนเดียวถูกต้องไหมครับเรารู้มากกว่า1คนนะครับแสดงว่าการ ที่เราจะแนะนำคนนะครับชั้นลูกของเราจะทวีคูณไปคูณ2ทันทีในค่า matching เท่ากับเท่าไหร่ครับ 20,000 และถ้าชั้นหลานล่ะเป็น4คนก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ 40,000 ในวันที่10ของเดือนครับค่า matching 2ชั้น 100% ครับ 60,000 บาทปรบมือดังๆเลยนะครับ ยอดเยี่ยมไหมครับ จ่ายกับจ่ายจ่ายกับจ่ายถ้า ค่าโบนัสวิกสตองถึงไม่ถึง9รอบแต่เดือนหนึ่งมา5รอบ6รอบเอาไหมครับ ไม่ถึงแสนแต่มาเดือนละ 50,000 เอาไหมครับอ่ะปรบมือดังๆเลยนะครับ และวันนี้ครับ เหมือนที่เราบอกครับวันนี้ไม่มีใครบังคับให้เราอยากรวยได้ถ้าเราไม่อยากรวยวันนี้นี่คือใครสร้างครับเราสร้างสุขภาพไม่ดีใครรู้ครับเรารู้ถ้าเราอยากจะสุขภาพดีและรวย รับโอกาสจาก BUG ลงมือทำนะครับสอบถามคนที่แนะนำท่านมาเขาคือคนที่รักคุณจริงๆวันนี้ผมsahachard yodrak ขอบคุณมากและสวัสดีครับ